ครับ พรานเปียสิเฮ็ดหยังก่อนครับมื้อนี้
แกงหน่อไม้ครับ ไม้ไล่ โจดล้อครับ ไม้ไล่กับโจดล้อ
ใส่วัตถุดิบสิเฮ็ดใส่ครับ ยังครับเนี่ย
ยานาง
ใบยานางบ่ครับ เฮ็ดจั่งใดครับ ตำบ่ ใบหยังน้อบ่าเห็น
ยานาง
ใบยานางครับ อันนี้พรานภูมิ หน้าที่ของพรานภูมิก็คือยำหมากหุ่งครับ ตำหมากหุ่ง
ย่านาง
กับเหนียวครับพร้อมครับ บ้านพรานหอยครับ มื้อนี้
ใช่ครับ ปลา
นี่ครับ ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาครับ แกงหน่อไม้พร้อม อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดใบยานางนะครับ ไปเบิ่ง คั้นบ่ครับ
คั้นมือล้วนเลย
คั้นมือบ่ตำบ่ เอา มันสิแหลกบ่ล่ะครับ เฮ็ดจั่งซั้น ล้างก่อนบ่
โอ้ย ก็ล้าง
เบ้า
มือคนเอามันแหลกบ่ มันเป็นสิแหลกที่เทีย
เอาเลยแซ่กับเบียร์แล้วไปดอกครับ
เรียบร้อย
เบ้า
เอามือคนเอามันสิบ่แหลก แหลกอยู่บ่หน้าเลย เอามือคนน่ะล้างน้ำนะ
ครับ ต้มก่อนเด้อครับ อันดับแรกต้มหน่อไม้ก่อนครับ หาใหม่ๆมาครับ พรานภูมิหามาฟัง นั่นแหละครับ ก่อนคลิปหน้านี้ครับ ยองบ่ครับ ไปที่นี่
ยองบาง
เหมือนซักผ้าเลยใช่ไหม เออ นี่ครับ มาเบิ่งครับ ซักใบไม้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่ซักผ้า
หน่อย
โอ้ พอแล้วซับนั่น
ก็เป็นไม่เห็นสิบ่เก๋
บ่ เป็นหยัง เพลงไม่หันแบบนี้ เหยียบก็ได้
ไม่ฟ้าเปิดนะครับ โฆษณา
หน่อยครับ รถที่สีแหล่ให้มันเดี๋ยวไหมอะ มึงเสียงไปใส่เห็ด
เห็ดหยัง
กูมีหยัง
ดับกัน <laughs> Dead bird
เห็ดอะไรครับ นี่ครับ หมู่บ้านนี่รถแรงครับ หมู่บ้านคันนี้ขี่ไป หาอยู่หากินครับ แรงอีหลี นิ่มพร้อมครับ
มีหดสีอยู่ตัว
ตัวสอง
อ่อนหมด
บ้า โอ้ มันใส่น้ำหลายโพด
บ่หลาย ไม่ขุ่นนะ
แกงหน่อไม้ครับ ส่วนประกอบก็ต้องมีใบย่านาง
เก็บเห็ดจังหน่อย เฟียงไปเรียบร้อย นี่กล่องเฟียง
เก็บเห็ด โอ้ เก็บเห็ดเฟียงครับ เห็ดฟาง ครับ เอาเก็บเห็ดเฟียงครับ <laughs> โอ้ เพิ่นอ้อมไว้พร้อมเลยครับ อ้อมตะข่ายพร้อม บ่ให้ไก่มาเคลียร์ครับ
ไก่ใหญ่ ไก่ใหญ่
เห็ดเฟียงครับ หาเห็ดเฟียงก่อน มีจักดอกบ่ โอ้ดอกเน่าแล้วครับ โอ้ยบ่ได้เอาเสื้อเห็ดเฟียงมาให้ครับ หาเห็ดเฟียงครับกล่องเฟียงเห็ดฟาง ได้ครับ โอ้เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนสันครับ ทางใกล้ๆกัน เฮ้ย ครับบ่ได้มีเห็ด มันจะเกิดเองครับธรรมชาติครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับนี่ หามาเก็บอย่างเดียว ครับเห็ดเฟียง ไปอยู่นะ ครับ
เก็บไหมล่ะ เก็บพร้อมได้ไหมตรงแม่นแน่
เก็บพร้อมกันครับ เก็บตั้งใดแหละ เอาจั่งสีเบา
ใครยังแก่แก่เนาะ
โอ้เก็บพอดีไปใส่กับแกงหน่อไม้ครับ เกิดเองตามธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรมันเลยครับ พลานแล้วครับ โอ้ใครเห็นพร้อม เดี๋ยวครับ ผมจะกดเลยเอาถือ ผมจะหยุดไว้ <laughs> มันสิเต็มกลอน ผ่านแล้ว
มีอยู่บ่แกงหน่อไม้
ครับ
วานไปเห็นได้เคลียร์เด้อ
เรื่องอีสานมาแล้วครับผม เธอเอิ่นกิ่งกลางใกล้ๆครับบ้านใกล้ๆกันนี่ครับ
ถ้าเห็นได้เคลียร์ได้แกงหน่อไม้ไอ้คลิป มีอยู่บ่
แล้ว
เตรียมพร้อมเลยบ่ครับ
มีแต่ในถุงเหรอที่แกงหน่อไม้
กล้อง 3-4 ตัวเตรียมพร้อมเลย
ครับเลยบอก
มีแต่ในถุงบ่
ครับ
ครับผม
แกงสำเร็จมันสิบ่ค่อยมีบ่
ท่านจะนั่งเริ่ม นำคุณแล้วครับนำเคี่ยวแล้ว
ใส่หน่อไม้ เบิ่งหยังหั่นนะหน่อไม้มาเบิ่งสดๆ
พูดน้ำหมอ
พูดเนี่ย
ใหม่ๆอยู่อ่ะ
ปอกมากยาน
หาหยังเฮ็ดกินอยู่หั่นคือเก่าเฮานี่แหล้วเฮ็ดจังเข้ามาบ้านมาเฮือนเฮา
ครับ ยอดอะไรครับเนี่ย ยอดยังครับ
บักอือ
ยอดมะอื้อใส่ยังครับ
ฟักทอง
ใส่อะไรเนี่ย
หอยปืนไปยิงรถความได้อ้อมอยู่แล้วอยู่หั่น
โอ้ใส่แกงหน่อไม้
โอ้ใส่แกงหน่อไม้ครับ
ปลาเลย
เออ
นี่ครับวัตถุดิบเห็ดเฟียงกับใส่แกงหน่อไม้คือกันครับ
แกงปลาเลย ใส่ปลาให้แกงปลาอยู่เลยทำไมร้านกันเลย
กับปิ้งปลา น้ำอย่านั่งกันเร็วๆครับ
เป็นเกี่ยวเลยมาผ่านแล้วนี่
แต่ว่าจะของมีเด้อ
เด้อจะมาหนักเติบเด้อเนาะอยาก
สั่นทั่วๆเนาะปลากล่อง
ต้อง
มึงทำไมมีดอกมันก็คักหวานนะเด้นี่
ต้องแก่สั้นมาก่อนนะ
หวานดี
ห้องกูไม่บอก
แต่เอาน้ำมาก่อนคุยเอาน้ำมาก่อน หลายขวด แก่ครับแก่
แก่ซะก่อน
แต่อยู่ดอกสั่น
ถอนเวลา
ถอนครับถอน
มันหวานอย่าง
ตำบักหุ่ง
โอ้ยกระสอบมาไว้ไหนเด้อ
หน่อไม้เป็นแต่จืดง่ายพอแล้ว
ใส่คนเหล่ามา
โอ้นี่กันครับต้มๆให้มันจืดซะก่อนครับ ทายจักสองน้ำก่อน
เพื่อนมาใส่
ลดแรง
เด้งกระโปรงให้ไป
8 สูบ 24 วาล์วครับ วัดนี่ขี่ลองเบิ่งแล้วครับ
หลายส่วนเลย
นี่ครับเฮีย ยินดีต้อนรับครับ มีแกงน้ำใหม่ครับ เฮียเชียงกงครับ
อาจารย์
แกงหน่อไม้ที่ขาด
อ้าวไฟแจ๋จี เปิดไปเปิดไป
ไป
เฮ้ยฟังก่อนเดี๋ยวผมไป
มาพ่อขา
นี่ครับ
เดี๋ยวครับ
ไม่แจ๊ะ
เดี๋ยวไปก่อนแต่
ครบแล้วครับ
เมื่อยท้องเมื่อยใส่
ครับวัตถุดิบแกงใส่หน่อไม้ครับ ขาดบ่ได้เลยครับผักตัวนี้เขาเรียกอะไรชะอมเบ้ย
ทอดมันทอดได้สะอมแกง
เอาแต่ผมเรียก ผักขา
มาเด้อมาเด้อเก็บเบิดก่อนเด้อ
ขาตัวน่ะ
นะครับ
พักการตกมาใส่บุ
ใส่หยังคนละอย่างกันแล้ว เอื้อนอ้อมหนูน่ะ
ใส่แกงหน่อไม้ครับ
หนูเอื้อนอ้อมหนู
ผักขาชะอมนี่แหละครับ
ใส่เอื้อน
ดอกพุด
นี่
เป็นดอกพุด
งานให้มัน งาน
ลาวพาเพื่อนนะครับ
ครับผม
พาเมาพอ
ตีนผมด้วย
ก็ไหลส่วน
พลาดไหล
ให้เล็กน้อยครับก็ได้กิน
พอแล้วพอแล้วหอมหอม
ได้หอม
ใส่อีหยังแหน่แกงเอาใหม่ใส่ได้เบิด
ผักอีจู
สู้ขาดบ่ได้
ตูเลยเน้นๆเลยผักอีจูนี่ ต้มก้อยไม่ใช่เก่าขวน เพราะว่าได้ไหม
ครับคอกคุ้ย
มีบวกใส่
อ่าวครับ
มีบวกใส่
เลี้ยงคุ้ยไป
เห็ดหูหนูใส่
หลายตัวเลยครับเป็นของผมดอกของอ่าวครับ
ใส่เข้า
ชิว
ครับ
เก็บผักอีตูครับเรียบร้อย
ครับ
ขาถึงนี่
ผักเอียงครับ
เป็นเลือดตรงนี้
ผักอีตรู
แมงรัก
นะครับใส่ลูกโดดพร้อมนะครับ
นิดนะ
เก็บตัวครับ <laughs> ได้เลย
โดดอ่อนเด้อโดดแก่เด้
มัก
ยามซีมันอันตรายเด้อย่าโดดแก่เด้
แก่แกนแล้ว
ลูกโดดทุกคนรวมครับตรงนี้ลูกโดด
ยามซีมันอันตรายเด้ ที่แก่
อีตูพร้อมครบ
ครบสุดแล้วครับ
นี่แหละครับนาตักอยู่บ้าน
อ้อมไว้เพราะเด็กบ่ให้ไกลเขาครับ กี้ก็ไป
โอ้
บรรยากาศดีมาก ผักหญ้าเต็มเฮียนเลย
ฝนตกมันจะเศร้าครับ
บ้านพานหอยครับแซ่บคนเดียว เป็นเหมือนอ่อน
เก็บอ่อนเริ่มเก็บแค่ อ่อนหลายเลยหอบเลย
มันใส่ผมเก็บพริกครับ <laughs> ว่ามีแต่ทายหลายบ่เก็บพริกซอยท่านไม่ใส่ผมเก็บ น้ำแน่นนะครับ
เต็มกำไว้หลายเลยโดน
โอ้
เพราะว่าทีมกองกลางนี่ก็ใส่หลายนะเเห็นโดด
คือสิบ่ คือบ่แกงอันนี้รสนะ
เอาเยอะเอาเยอะหน่อยซะหน่อย
นั่นแหละ
อิหยังนี่ครับ
ไม่ได้สนใจใครเลย
4 ทุ่มนี่
ต่ำเลย
ตับข้าวเบียร์ครับ
เดือดนะเขานั่งงูเขาหัดอยู่
ทั้งทายทั้งต่ำครับ ในการนี้เอา
ไปเลือกไปเดินนี่หยัง
บ่ตันดอก อย่างมัน
บัวมันโทรมาก็แต่
บ่
เดี๋ยวโทรไปน่ะมันบอกวางคเวทมันว่านั่นให้อ้ายมันเป็นเจ้ามือเลี้ยงเราเด้อเพิ่นว่า
ดี
อืม
กันเฮาไปประเทศอย่างเงี้ยเขาก็โทรไปหาเขาก็โทรไปเอิ้นมันมามันบ่เอิ้นมา
ไหว
อืม
โทรหาเขาที่
กูว่าบ่ให้ลงมาไอ้กูว่านั่น
ผักไปใส่
กูว่าได้เช็คโทรศัพท์
อืม
แต่เขาก็นั่น อันมันแปลกดันไง
มันดัดบ่ได้แล้ว มันเป็นแนวดัดเลย
อ๋อ
เออดัดบ่ได้
พริกความครับ
เอาอีเกิ่งใส่อยู่อ่ะ
เอาตอนเด้อ
นี่เกิ้ง
เออสั่นได้ไหมเออ
อย่าดูดให้ดอกไม่อย่าดูดให้ดอก ดูดอยู่วะ
เอาตอนเด้อใส่
เออ
โอ้หายเลยในการ
แดงวะ
อืม
อย่าดูดเกิ้งอย่าดูดเกิ้งให้ดอก
เบาเฮา
สุราพาเพลินครับสุราพาเพลิน
แม่มันต้องมีแปลกๆเด้อแกงหน่อไม้อีเกิ่งไหมหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วอีเกิ่ง
ตำพริกใส่พร้อมครับ
นี่ครับ
ว่าจั่วๆครับ
เฮียใหญ่ครับพี่เชียงสูง
เอาตอนมันสิเสียบกว่ากันนะไปกินผักหนามเฮาอ่ะ
โอ้น้ำขุ่นเหรอครับ
ใส่ก็ได้บ่
กินกับแกงเอาใหม่
อืม แกงประจำบ่ครับช่วง
ประจำกินเรื่อยๆครับมันมีตังค์ในช่วงนี้
กินเรื่อยๆ อืม
หากินทั่วไปน้ำรอคุ้มนี่แหละ
บ่ได้ซื้อครับหาอยู่หากิน
เอาใส่น้ำนะ แต่ว่าใส่คนละส่วน
ใส่ผมพักเกษตรบ่อยู่นี่
นะ
ล่างล่างล่าง
ล้างซื่อ
บัววันใส่พักเกษตรบ่เคยพอนะ โอ้ยว่าเขาบ่มีเวียกมีงานบ่
เอาเราก็ ยามเป็นว่ายามเฮ็ดก็เฮ็ดยามทำก็ทำเนาะ
เอาเห็ด เอาแรงเนาะ
ยามกิน
พริกรอ
นี่ครับ น้ำอย่านางก็ลงไปแล้วครับพริกล้อ เห็ดเฟียงลงไปแล้วครับ ลงไปก่อนแล้ว เอาน้ำเดือดแล้วครับผักลงแล้วครับเห็น ของสูตรของพรานปีครับโอ้ควรครับ
มีผู้ใดเฮ็ดได้ดอก ว่า
แล้วย่องเจ้าของอีก
มีผู้ใดเฮ็ดดอกเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่
ซองลงหมอนี่ไหมซองลงหมอนี่แต่
นอกจากเมียเท่านั้นเฮ็ดได้
มีเมียหรออยู่
บ่แต่บา
บ่
อืม
ซองลงไกลๆแน่บ่เห็นไหม
นี่แหละสูตรเด็ดคือตู้นี่แหละครับ
ครับ ใส่ผักเลยครับ
ผักขาแต่ละตัวนี่ลูกโดด
เรียบเรียบร้อย
ใส่เบิดแล้ว
ลูกโดดเห็ดเฟี้ยง
นี่แหละ
ผักขาผักอีตัวสุดท้าย
นี่แหละตัวปัญหายามเข้า
อาจจะบ่เห็นปานใดครับ
โอ้มีปลาคอบ้อมตักขึ้นมาเบิ่งกันนะมันสีขาวอยู่นี่แล้วมันแซ่บน่ะไข่ผมตัวนั้น
ใครแม่นบ่แล้ว
มีปลาช่อนด้วย
บ่กินปลาเข็งบ่ ของมันเสียครับ
โอ้มันคือน้ำเอเลียดีแต่ว่าเขาเบียร์เขา
เอาก็มาใส่อีกครับ
ครับเอาแต่ว่าจะให้น้ำหน่อยๆตัวหันยังข้นครับ
สุดยอดเลย แหม
อืมเก่งเนาะ
จิ้มหน่อย
เมาเมาลวกปาก เอาเลย
ตั้งกินให้หนูจัก
เดี๋ยวผมชิมก่อนครับ
แซ่บแล้ว
บ่กินมันนัวเนี่ย
แซ่บแล้วห่วย
ชิมลูกโดดพร้อมเดี๋ยวผม
เบิ่งบรรยากาศครับ
ไปละ
ไอ้ตำฮุงอ่ะตู้บ่ตำฮุง
ธรรมดาชิมเอาอีหลีเด้อ วันมานัวเบิ่งกินแล้ว
โอ้ บ่ออกฮอดปากเบิดบ่เนาะว่าทิน
เอาด้วยกันตัวจับอ้วมอยู่เนาะ
โอ้เขาสร้างแก๊งมา
ครับคนควรพร้อม
โอ้ยก็ต้องห่วงว่าเป่าให้ดีเด้อ
ทั้งซิมทั้งควร
มีหลายอย่างที่บอกมี
เลียนแบบครับเลียนแบบลูกอีสานครับเพิ่นซิมแต่แซ่บอีหลี
นัวเนี่ย
แล้วน้ำปลาได้หน่อยนึงลูกหลาน
นี่บักซีปี้บักเสพยาบักกันเสียคนบักกัน โซโคกโซโคกข้างในหาหัวมึง
โอ้
หาตัว
ลืมครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่ครับ <laughs> หาสอครับทีมงานหาสอ
ซีปี้ทั้งเสพยา
เสเพสกปรกซกมก
โซโคก
โสโครกกับพี่ <laughs> หาสอ
เดี๋ยวต้องจำ
ครับผม ลืมครับลืมว่าจะเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
ทีมงานหาตัวที่
โอ้ มันร้อนตัวเนี่ย เห็ดเฟียงครับมันร้อนเห็ดเฟียง โอ้แซ่บละเปีย ดัดเขายังระเบิดเด้น เอาน้ำบกเล็กน้อยพอเลยไม่ต้องปรุงเลยครับ
ไปกล้วยเลยนี่
บ่จางบ่นัวบ่เข้มบ่ เข้มเลย
เดี๋ยวเบิดอยู่ไม่ไงพอแซ่บดีครับ เข้มข้นดีที่สุด เข้มข้นดีครับ หอมจิ้มมะขาครับ อม
เย็น
ครับ
ต่อเลยฟาดกับเขียว
เยี่ยมครับอูมามิอิลิ ครับปิ้งปลาครับ
นี่มันเข้มข้นเนี่ยเป็นเนื้อ
ปิ้งปลากับกินกับตำหุ่งครับ เอาซิมมันกันนะครับซิมใหญ่ๆเนี่ย กัดดมก่อนเนาะ ได้กันได้กัน
บ่อูบ่อู
หวา มีเห็ดเฟียงเห็ดอันพร้อมครับนี่ แต่ผมซิม เป็นซิมหรอครับตอนนี้ กินแล้วมันแซ่บเลย ได้ผักพายไปผักอะไรมาใส่ครับ กินกับผักแว่นนะครับแว่นผักแว่นยังแบบ
มันซีมผักซีมเนี่ย
อ๋อมันแซ่บเนาะ
ซีมเกิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตำก้นกินปลาบ่ที่ ในครัวมืดโพด ตึบเลยเนาะ
ไม่ต้องใส่แว่น
เราบ่เห็นหยังเลย
เอาคนเลยเนี่ย
มืดตึ๊บเลยอยู่โคกแม่บ่เห็นหยังเลย แต่เพราะอันนี้
เยี่ยมครับเยี่ยม
คนที่ถามมาเป็นหยังยังใส่หัวหมอฉันบ่เห็นหุงหยังเลยครับเพราะว่าไฟ บ่สว่าง
แม่นครับ
ตอนกคันเบิ่งธรรมดาก็เห็นหุงอยู่กล้อง
มาครับกินแกงหน่อไม้นำกันครับสุดยอดพันปี เป็นผู้แกงครับ
เรียบร้อยแล้วมัน
ครับ คนละครับเอาซิมครับ
มากันนะลองกันนะ
บ่
โอ้ยซิมอีเกิ่งครับนี่เขาเป็นอีเกิ่ง
ดูดด้วยวะ
บ่ละ
เฮ้ยก็ดูดเด้อ
คือกินคำหน่อยแต่ครับ
บ่ต้องคำใหญ่ครับสิลวกลิ้น
บ่ลวกครับผม
นัวอยู่บ่นี่
นัวแล้ว แซ่บ ยังไงครับ
แซ่บมาก
<laughs> กินหมูกไรแล้วครับกินลูกโดดสองสามหน่วยแล้ว
โอ้
ครับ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 
เยี่ยมเยี่ยมแซ่บอีหลีข้าวเหนียวฮ้อนจ้ำ
เก็บผักเขาเอิ้นผักหยังครับ
ตัดหญ้า มันยาเขาลูกไผ่ดิคนละยา
มันจะมีน้ำเล็กน้อยครับแต่ว่ามันสิรสสมครับกิน ไปมันสิเข้ากับแกงหน่อไม้ครับ
เอาแต่สุดยอดนะครับ
ครับเอาแต่ยอดมันอ่อนๆครับ ยอดผักกาดหญ้าครับมันยอดมันครับ ว่าคือว่าเอางาข้างๆกันได้การอยู่นี่
บ่มันแก่มันแก่
เนี่ย
หลายเนาะ
เหล่าเบิดเลยเด่น โอ้หลุดออกมาเบิด
เงียนปากเพื่อนเนี่ย
นี่ครับในการยังผักกาดหญ้าครับ กินกับแกงหน่อไม้เข้ากันเป็นยัง ครับผมได้
ไก่หิว
ไก่ผมเลี้ยงไก่ชนไปพร้อมนะครับเลี้ยงหางขาวนะครับพ่อพันธุ์หลักของผม ในการเลี้ยงไก่พ่น ครับ เฮียน พ่อปูครับเฮียนปูผมเอง
คิดว่า
ในท้องมันมีปลาเข็งอยู่
ครับตักแล้วครับ
มาแล้วครับปลากันแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ครับตักแล้วครับผม แกงหน่อไม้ ซิมแล้วครับอูมามิ
แม่บ้านเขาได้เด้อ
ตำหุ่งยังครับ
ตำหุ่งนะครับตำหุ่งกับบ้านแล้วครับ ปิ้งปลากระสุกแล้ว
เดี๋ยวเขางามเลย
แกงหน่อไม้นะครับ กินนำกัน หกคนครับ โอ้ ห้าคนครับ ทีมงานบ่าวไทบ้านครับ โอ้แม่นทีมงานหาสอครับ
ไปทางคุณนะมา
ยังก็สีเท่บ่ผู้หนึง สกปรก ซกมกครับ
ก่อนมันโหลด
โสโครก มีผู้หนึงจากผู้หนึง
โสโครกมาก
โสโครกมากครับ นอนอยู่ไสวะเดี๋ยวนี้
ตามแดนเลยเด้อ เข้าก็ได้ ทางไหนก็ได้
เลย
เขาเย็นในทาง
ครับผม ฮอดเวลากินแล้วครับ
ไปพักกันก่อน
เอาหมูก่อนครับ
จัดจานไม่ได้ มันจัดจาน มันจัดจาน
ได้อย่างเดียวเลยทาง
มีปลากับตำบักหุ่งครับ
ปิ้งปลา
เออ ร้อน ลำบากหน่อยครับ มันพายทั้งกิน
เดี๋ยวผักกาดงา งามันเข้ากันเนาะ
น่าแซ่บครับ กินข้าวเย็นครับ กินข้าวเย็น ตอนเย็น ไม่ใช่ข้าวแลง
บางครัวเขาเจ้ากินเขานี่เขาเจ้าก็แล้วแล้วแล้ว
ครับ
นอนเลยเด้ ตอนอยู่บ้านนี่ โอ้ย 3 ทุ่มมันได้กินอยู่
ครับ
คือแม่อยู่บ้านแต่ตลาด จงไว้บ่
กินนะครับ สุกละ ผ่านโปรแล้วครับมื้อนี้ ไปหาหน่อไม้มาสดๆ ปลาก็สดๆครับ ให้ดัง
แกงหน่อไม้ใส่ปลาสดก็ได้บ่ เขาต้องใส่ปลาย่างเลย
ครับ
เดี๋ยวออกกินข้าวหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์ไหมครับ สู่สองเศร้าเลยครับ เหล้าสีมันบ่เข้ากัน <laughs> ครับผม
โอ้โห
โอ้แล้วครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ มื้อนี้
กิน
กินแล้วครับ
งานเอ็นงานนำเขา
ต่อให้ก่อนครับ ต่อให้ก่อน กินก่อนเลย
ก้อยปลาเลยกินก่อนเด้อ
เออ
ตับ
เลี้ยงตับเลย
ตำหุ่งก็แซ่บเด้ ผมบ่ได้
ครบเบิดเลยครับ ครบฉากอีหลี สุดยอดครับ อย่างเดียว
เดี๋ยวเรามีเทคนิคนะ
โอเค เดี๋ยวผมมีอะไรยก
มันบ่ยกจักเที่ยอีกแล้ว
ลืมครับ ก่อนกินครับ จังกินข้าวแซ่บครับ
แล้วพานหอยเสี้ยมไปว่า เตยประมาณลูกสาวเนี่ย
นะครับ ทีนี้ผมกินข้าวแล้วครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา
นี่แหละครับ เราแก้วเรา
สุดยอด เจอกันใหม่ครับ ยกนิ้วแม่พรานหอยแม่ ยกนิ้วเนี่ย แซ่บบ่ อูมามิบ่
ต้อง